สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะ หลังจากที่ป้าหมูทำคอมบูชะF1 น้ำสามเกลอจากดอยคำนะคะ เราก็มาดูกันนะคะเนี่ย อันนี้คือคอมบูชะF1 นะคะ น้ำสามเกลอจากดอยคำป้าหมูไม่ต้องต้ม ไม่ต้องเติมน้ำตาลอะไรทั้งสิ้นเลยนะคะ สามารถที่จะเอาไปหมักเป็นคอมบูชะได้เลยทั้งคอมบูชะF1 และ F2 นี่นะคะ อันนี้เราได้ทำการถ่ายคลิปคอมบูชะF1 ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ คอมบูชะF1 ของเรานะ นี่นะคะ ดื่มดีมีประโยชน์นะคะ มันจะไม่มีความฟู่ฟ้าเหมือน F2 นะคะ มันจะซ่าๆกัดลิ้นนะ ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้คอมบูชะที่มีความฟู่ฟ้าน่าดื่มนะคะ เราก็จะไปทำคอมบูชะเป็น F2 กันนะคะ การทำ F2 ทำอย่างไร เดี๋ยววันนี้ป้าหมูจะมาทำให้ดูนะคะ วันนี้นะคะป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำคอมบูชะF2 น้ำสามเกลอจากดอยคำนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆได้เห็นความแตกต่างนะคะ ระหว่างคอมบูชะF1 น้ำสามเกลอจากดอยคำและคอมบูชะF2 นะคะ คอมบูชะF2 ของเราจะมีความแตกต่างอยู่แล้วนะคะ ในการทำก็คือนี่นะคะ วันนี้เราจะไม่ต้มนะคะทำง่ายมากเลยเหมาะสำหรับท่านใดที่ไม่อยากจะต้มไม่อยากจะเปิดแก๊สหุงหาอะไรนะคะ คนไหนที่อยู่คอนโดก็สามารถที่จะทำตามได้ง่าย ๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าเซเว่นบิ๊กซีโลตัสนะคะ ซื้อน้ำผลไม้ชนิดกล่องแบบนี้นะคะ และเอามาทำเป็นคอมบูชะF1 และ F2 ได้เลยนะคะป้าหมูมีคลิปสอนให้อย่างละเอียดเลยนะคะ สามารถที่จะทำตามได้นะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ การทำคอมบูชะF2 ของป้าหมูนะ คอมบูชะF2 เพื่อนๆจะต้องหมักโดยการใช้ขวดที่มีฝาปิดนะคะ ใครที่ใช้ขวดแก้วแบบนี้นะ เพื่อนๆจะต้องล้างทำความสะอาด ลวกน้ำร้อนให้เรียบร้อยนะคะ เปิดน้ำสามเกลอเทลงใส่ขวดเลยนะ วันนี้เราใช้น้ำสามเกลอจากดอยคำกระปุกเล็กนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเทลงไปเพื่อนๆดูสีสวยมากเลย วันนี้ป้าหมูใช้น้ำสามเกลอจากดอยคำนะคะ ปริมาณ 500 ml นะคะ วันนี้เราใช้ 1 กล่องนะ ไม่ต้องต้มนะคะไม่ต้องเติมน้ำตาลอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะเพื่อนๆสามารถที่จะเทใส่ขวดได้เลยนะ และ ปัจจัยสำคัญนะคะและหัวใจสำคัญในการหมักคอมบูชะ F2 ให้ฟู่ฟ้าน่าดื่มก็คือ F1 หรือน้ำตั้งต้นที่แข็งแรงนะท่านใดที่ไม่อยากจะไปหมักเองนะคะอยากได้ หัวเชื้อคอมบูชะ F1 เพื่อที่จะเอาไปเติมคอมบูชะ F2 หรือว่าเทปาเช่นะสามารถที่จะสั่งซื้อกับป้าหมูได้เลยนะคะป้าหมูมีจำหน่ายนะตัวนี้เป็นหัวเชื้อเข้มข้นที่เพื่อนๆจะนำไปเติมในคอมบูชะ F2 ให้ฟู่ฟ้าได้เลยนะคะรับประกันความเข้มข้นนะคะรับประกันความแข็งแรงนะเพื่อนๆหมักไปแล้วไม่ฟู่ฟ้านะเพื่อนๆกลับมาคอมเมนต์ด่าป้าหมูได้เลยนะคะป้าหมูทำเนี่ยการันตีได้เลยว่าเพื่อนๆเอาไปเติมนะคะ F2 ไม่ว่าจะเป็นรสชาติใดๆก็จะมีความฟู่ฟ้าน่าดื่มนะป้าหมูมีจำหน่ายนะคะเพียงแค่ขวดละ100 บาทนะเพื่อนๆสามารถเอาไปเติมเอาไปต่อยอดทำได้หลายขวดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเราเติมคอมบูชะ F1 ไปหมักไป4วัน จะมีความฟู่ฟ้าน่าดื่มขนาดไหนเดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ นี่นะป้าหมูใช้แก้วเป๊กแบบนี้นะคะหรือแก้วช็อตนะ เราจะเท1เป๊กนะคะ เนี่ยป้าหมูเท1เป๊กให้ดูเห็นแบบนี้เลยนะเทลงไปเลย วันนี้เราจะใช้เพียงแค่1เป๊กเท่านั้นนะคะป้าหมูอยากจะทดสอบความแข็งแรงของน้ำตั้งต้นนะว่า มันจะมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนเพื่อนๆจะได้ดูตามไปได้เลยนะคะ ป้าหมูใส่ไปเพียงแค่1เป๊กเท่านั้นนะคะหลังจากที่ป้าหมูเติมน้ำตั้งต้น F1 ลงไปนะคะวันนี้เราจะแต่งกลิ่นด้วยขิงสดแบบนี้นะคะขิงสดขิงแก่แบบนี้นะเราจะหั่นแว่นแบบนี้นะคะใส่ลงไปตามความชอบนะคะแต่อย่าให้มากเกินไปนะคะไม่งั้นขวดเพื่อนๆจะระเบิดนะป้าหมูก็ใส่แง่งเล็กๆนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นแว่นๆแบบนี้นะใส่ไปสัก 4-5 แว่นก็ได้นะคะตามความชอบของแต่ละคนได้เลยนะ การทำ F2 เขาเรียกการแต่งกลิ่นแต่งรส เห็นไหมคะ เนี่ยใส่ไปแบบนี้เลยเราจะหมักเอาไว้ประมาณ4วันนะคะเนี่ยป้าหมูใส่ลงไป ขิงมันจะมีความเผ็ดร้อนนะคะน้ำที่ได้มันจะมีความฟู่ฟ้าเผ็ดร้อนอร่อยนะมีประโยชน์ด้วยนะคะหลังจากที่เราเติมขิงลงไปเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆจะต้องปิดฝาขวดให้สนิทนะ เราจะใช้ฝาที่สนิทนะคะบางทีฝาที่มากับขวดเหล้ามันอาจจะเสียแล้วนะคะเกลียวมันเสียมันจะปิดไม่สนิทนะจะต้องหาฝาที่ปิดสนิทเท่านั้นนะในการทำคอมบูชะ F2 นะคะไม่งั้นมันจะไม่ฟู่ฟ้านะเดี๋ยวเพื่อนๆจะเอ๊ะทำไมเอาหัวเชื้อคอมบูชะ F1 ของป้าหมูมาหมักแล้วมันไม่ฟู่ฟ้าเหมือนที่ป้าหมูพูดเลย เราจะต้องมาดูด้วยนะคะว่า ปัจจัยของฝาขวดนะคะก็มีความสำคัญนะถ้าฝามันเสียเกลียวมันเสียนะคะมันก็ไม่สามารถหมักให้ฟู่ฟ้าได้นะเพื่อนๆปิดฝาสนิทแล้วก็ต้องเขียนสติกเกอร์มาแปะ เราจะได้รู้ว่าเราหมักไปวันที่เท่าไหร่นะคะเราจะได้นับไปได้ว่าหมักกี่วันจะมีความฟู่ฟ้า ทำยังไงถึงจะรู้ว่าคอมบูชะ F2 ที่เราหมักนั้นมีความฟู่ฟ้านะคะหลังจากที่เราหมักไปแล้ว2วัน3วันนะมันจะมีกรดขึ้นนะคะมันจะมีฟองดีดตัวขึ้นมาเลยนะคะหมายความว่ามันทำปฏิกิริยากันนะคะระหว่าง น้ำสามเกลอจากดอยคำและคอมบูชะ F1 ของป้าหมูนั่นเองนะมันจะทำให้เกิดความฟู่ฟ้านะคะ เราจะหมัก4วันนะเดี๋ยวป้าหมูจะกลับมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่เราหมักไปแล้ว 3-4 วันจะมีความฟู่ฟ้าน่าดื่มขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตคอมบูชะ F2 นะคะน้ำสามเกลอจากดอยคำนะป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่17เดือน12นะคะวันนี้วันที่22เดือน12นะ รวมระยะเวลาในการหมักทั้งสิ้นนะคะ5วัน เพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมจะมีอากาศเย็นนะคะเราจะต้องให้เวลาเขาทำปฏิกิริยานานขึ้นนะคะจากที่อากาศร้อนเราเคยหมัก3วันนะที่จะสู้ซ่านะตอนนี้เราก็ให้เวลาเขาหน่อยนะคะก็5วัน5วันเพื่อนๆดูนะ หลายคนถามว่าเอ๊ะป้าหมูแล้ว F2 เนี่ยหมักยังไงถึงจะรู้ว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้เพื่อนๆดูนะถ้าใช้ได้เห็นไหมคะมันจะเกิดปฏิกิริยาแบบนี้เลยเห็นไหมคะ มันจะมีฟองขึ้นมาแบบนี้ให้เราเห็นนะในกรณีที่ฝาขวดมันดีนะคะหมายความว่า ฝาเกลียวแบบเนี้ยมันไม่เสียนะคะ ถ้าฝาไม่เสียเราจะปิดแล้วก็สร้างแก๊สและสร้างก๊าซขึ้นมาได้นะมันก็จะเกิดปฏิกิริยาเกิดฟองแบบนี้ให้เราเห็นหมายความว่าอันนี้คือใช้ได้แล้วนะคะ ในการหมัก5วันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะมีความซูซ่าน่าดื่มขนาดไหนนะ กลิ่นหอม หมูเปิดให้ดูเห็นกันแบบนี้เลยนะเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะได้คอมบูชะ F1 นะที่จะเอาไปเติมในคอมบูชะ F2 เนี่ยนะคะเพื่อให้เกิดความฟู่ฟ้าแบบนี้นะ นี่นะคะเนี่ยที่ป้าหมูเติมไปนะป้าหมูบอกเสมอนะคะว่าน้ำตั้งต้นถ้ามีความแข็งแรงมากพอนะคะเอาไปหมักนะ3วัน5วันจะเกิดความฟู่ฟ้าแบบนี้เลยอันนี้เราไม่ได้ใส่โซดาเลยนะคะนี่ป้าหมูยังไม่เปิดหมดนะ เราจะต้องค่อยๆเปิดคายแก๊สนะถ้าเราเปิดหมดนะคะ มันจะพุ่งน้ำมันจะหายไปหมดขวดเลยนะเราต้องค่อยๆคายแก๊สแบบนี้นะคะ ป้าหมูบอกนะคะว่าถ้าใครหมักไปแล้ว3วันไม่เกิดปฏิกิริยาใดๆเลยหมายความว่า ต้องมาพิจารณานะคะว่าฝาขวดนั้นมันเสียหรือเปล่า เกี๊ยวมันหวานไหมนะคะเพื่อนๆก็เปลี่ยนขวดนะคะเปลี่ยนไปใส่ขวดอื่นหรือว่าเปลี่ยนฝานะเพื่อที่จะให้มันปิดแบบสนิทนะคะเราถึงจะทำให้มันเกิดปฏิกิริยาแบบนี้ได้เห็นไหมคะขวดของป้าหมูนะคะป้าหมูจะเช็คฝานะคะเวลาที่เราหมักเราจะเช็คฝานะ เห็นไหมคะเนี่ยป้าหมูเปิดแค่ครึ่งเกลียวนะดูสิ ฟองคือหนาแน่นแบบนี้เลยเราไม่ได้ใส่โซดาเลยนะคะทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยนะเทน้ำสามเกลอใส่ขวดแล้วป้าหมูก็เติม F1 นะคะ F1 ก็คือหัวเชื้อที่หมักคอมบูชะแบบนี้นั่นเองนะถ้าใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อกับป้าหมูได้นะคะขวดละ100 บาทเพื่อนๆดูนะป้าหมูใช้ไปแค่นี่นะคะหมักไปแค่นิดเดียวนะคะขวดแบบนี้นะเราใช้ F1 เพียงแค่2เป๊กนะคะ ขวดนี้นะคะป้าหมูใช้น้ำตั้งต้นแค่เป๊กเดียวนะเพื่อที่จะดูว่ามันมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนนะของป้าหมูใช้เป๊กเดียวดูมีความฟู่ฟ้ามากขนาดนี้เลยแต่เวลาที่เพื่อนๆไปทำนะคะยังไม่มีความชำนาญมากพอนะป้าหมูก็ให้ใช้2เป๊กนะคะ นี่นะ ถ้าใครมั่นใจว่าน้ำตั้งต้นของตัวเองนั้นแข็งแรงนะคะก็ สามารถที่จะหมัก F2 ให้ฟู่ฟ้าแบบป้าหมูได้เลยนะถ้าใครไม่อยากจะหมัก F1 ให้เสียเวลานะคะก็สั่งซื้อที่ป้าหมูได้นะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองเทชิมนะคะว่า F2 น้ำสามเกลอจากดอยคำหมักขิงของเราจะมีความฟู่ฟ้าน่าดื่มขนาดไหนนะเดี๋ยวป้าหมูจะเทชิมนะคะ นะเพื่อนๆดูนะป้าหมูยังไม่เปิดหมดเลยนะ เราจะต้องค่อยๆเปิดนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะ กลิ่นขิงสดเนี่ย เราจะต้องเลือกใช้ด้วยนะคะว่าเราจะเอาอะไรมาหมักนะ อย่างน้ำสามเกลอนะคะป้าหมูใช้ขิงสดนะมันจะมีความหอมนะ นี่นะคะ เราจะมาเทชิม น่าดื่มไหมคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ อร่อยมากค่ะเพื่อนๆอร่อยมากจริงๆมันหอมขิงอ่อนๆนะคะ มีความเปรี้ยวซ่า คือ มันแทบไม่เหลือความหวานเลยนะเพื่อนๆ หมัก5วันกำลังดีนะคะท่านใดที่กินคีโตนะคะสามารถที่จะใช้สูตรนี้ของป้าหมูนะเอาไปหมัก F2 ได้เลยนะคะ เราไม่เติมน้ำตาลเลยนะคะใช้น้ำสามเกลอจากดอยคำนะคะเติมเข้าไปแล้วก็เพิ่ม F1 เข้าไปนะคะ ไม่เติมน้ำตาลใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลน้ำเชื่อมหรือไซรัปต่างๆนะคะป้าหมูไม่ได้เติมเลยนะ นี่นะคะ มีความซ่าอร่อยนะคะ ป้าหมูการันตีได้เลยนะคะ ว่าใครที่ได้ F1 จากป้าหมูไปนะคะ สามารถที่จะเอาไปต่อยอดหมัก F2 ให้สู้ซ่าน่าดื่มได้เลยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะ ก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วย กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ